สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอ กฤษณ์ Surely อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาสรุปดวงที่เหลืออีกแปดราศีนะครับประจำวันที่สองพฤษภาคมนี้นะครับโดยเริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบแปดเมษายนเป็นต้นไปนะครับ ระยะการทำนายก็คือถึงแค่วันที่สองพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะที่อีกแปดราศีที่เหลือเนี่ยไม่ได้จัดอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ยุ่งๆจริงๆนะฮะเลยไม่ได้ทำนะครับแต่ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่แนะนำเข้ามาในเรื่องของการทำนายดวงชะตาว่าให้เร่งทำนิดนึงนะครับเพราะว่าใกล้วันที่หลายๆคนรอคอยแล้วแต่วันนี้ก็มาพร้อมกันเลยทั้งแปดราศีที่เหลือนะครับก็คือราศีเมษราศีพฤษภราศีกรกฎสิงห์กันตุลกุมและก็ราศีมีนนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปคุยรายละเอียดกันกับอีกแปดราศีที่เหลือฝากไว้นิดหนึ่งครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอ กฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook สนใจที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็ติดต่อทักทายพูดคุยสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับในคลิปนี้เราจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินโชคลาภนะครับการทำบุญเสริมดวงชะตารวมถึงตัวเลขมงคลท้ายๆคลิปและก็ตัวเลขของแต่ละราศีว่า ตัวเลขไหนเป็นตัวเลขนำโชคให้กับราศีนั้นในกรณีถ้าดวงมีโชคนะครับแต่ถ้าดวงไม่มีโชคเนี่ยผมก็จะขออนุญาตข้ามไม่บอกเรื่องของตัวเลขมงคลแต่จะไปบอกรวมในเรื่องของท้ายคลิปเลยนะครับ มาเริ่มต้นกันกับราศีแรกก่อนนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็คือราศีเมษหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบสามเมษายนถึงวันที่สิบสามพฤษภาคมดูซิว่าเจ้าชะตาเนี่ยนะครับการเงินในรอบปักนี้เป็นอย่างไรนะครับโดยเฉพาะช่วงวันที่สองพฤษภาคมจะมีโชคมีลาภไหมท่านที่เกิดในราศีเมษดวงชะตาอาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในรอบปักนี้นะครับการเสี่ยงโชคซื้อหวยถือว่ามีโอกาสที่จะเสียมากกว่าที่จะได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นหากแม้นเราจะชะลอไปก่อนหรือหาโอกาสเข้าวัดทำบุญไปก่อนก็จะส่งผลดลบันดาลให้เรื่องของโชคลาภแวะเวียนมาหาบ้างอาจจะเป็นช่วงประมาณสิบหกพฤษภาคมก็ได้ บุญเสริมดวงชะตาของคนราศีเมษในรอบปักนี้ก็คือการทำบุญบริจาคพวกหลอดไฟสายไฟรวมถึงการเติมน้ำมันตะเกียงนะครับหรือว่าเราจะซื้อพวกอุปกรณ์นำแสงสว่างให้กับวัดวารามที่ขาดแคลนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันแล้วถ้าถามผมว่าคนราศีเมษเนี่ยยังไงก็ตามขออยากจะเสี่ยงสักหน่อยเถอะสักใบสองใบเผื่อว่าจะมีโอกาสดีๆก็ลองมาดูซิว่าคนราศีเมษเนี่ยพอจะมีดวงมีโชคกับการเสี่ยงโชคในงวดวันที่สองพฤษภาคมนี้หรือไม่อย่างไรครับดวงชะตาการเสี่ยงโชคอาจจะยังไม่โอเคสักเท่าไหร่บางครั้งได้เลขดีเลขสวยมาพอจะไปซื้อไปแทงกลายเป็นว่าเลขนั้นโดนอั้นเจ้ามือไม่รับแทงหรือจ่ายแค่ครึ่งเดียวหรือบางครั้งบางทีหกสิบจ่ายสิบบาทลักษณะเป็นแบบนี้ก็หมายถึงว่าได้ไม่คุ้มกับที่เสียไปคนราศีเมษแนะนำว่าในช่วงวันที่สองพฤษภาคมหลีกเลี่ยงการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก่อนจะดีที่สุดครับแต่ควรจะเน้นในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อที่จะทำให้บุญกุศลที่เรามีเนี่ยถึงพร้อมแล้วไปรอรุ้นในช่วงประมาณวันที่สิบหกพฤษภาคมเป็นแบบนี้ครับ ราศีเมษจบไปแบบรวดเร็วทันใจนะคะก็ด้วยเพราะว่าดวงชะตายังไม่มีโชคนั่นเองก็เลยจะต้องขออนุญาตไปกันไวๆนิดนึงนะครับมาต่อกันกับคนที่เกิดในราศีที่สองก็คือราศีพฤษภเดี๋ยวมาดูซิว่าคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยวันที่สองพฤษภาคมดวงชะตาเป็นอย่างไรกรณีการเงินจะเสี่ยงโชคมีโอกาสดีไหมท่านที่เกิดในราศีพฤษภเนี่ยดวงมีเกณฑ์จะมีโอกาสถูกหวยถูกลอตเตอรี่อาจจะเป็นสองตัวบนสองตัวล่างสองตัวท้ายก็ได้ซึ่งต้องบอกว่าคนราศีพฤษภเนี่ยหากแม้นดวงดีมีโชคมีลาภคุณจะมีคนนำโชคลาภมาให้ถึงหน้ากระไดบ้านชานเรือนเลยทีเดียวและที่สำคัญคนราศีพฤษภเองเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าหากแม้นจัดอยู่ในกลุ่มราศีมหาเฮงเนี่ยผมต้องบอกว่าอยู่ในกลุ่มราศีมหาเฮงอันดับที่สี่เลยนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะ พิชิตลอตเตอรี่รางวัลที่สองที่สามที่สี่หรือที่ห้าได้สบายแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยขึ้นอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งของคนราศีพฤษภเอง ชาวราศีพฤษภในรอบปักนี้สองพฤษภาคมดวงชะตาถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีพอสมควรการเสี่ยงโชคถือว่าคุ้มค่าในกรณีถ้าอยากจะเสี่ยงนะครับแต่รางวัลที่หนึ่งอาจจะยังไม่ถึงเป็นโอกาสดีที่จะมีโอกาสพิชิตรางวัลที่สองที่สามที่สี่หรือเลขท้ายสองตัวสามตัวเป็นแบบนี้นะครับแต่ก่อนที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ของคนราศีพฤษภผมแนะนำนิดหนึ่งนะครับบุญสุนทานถือเป็นเรื่องสำคัญเวลาที่คนเราจะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภการงานการเงินมั่นคงย่อมต้องมีพื้นฐานมาจากบุญกุศลนั่นเองนะครับคนราศีพฤษภในรอบปักนี้เร่งสร้างบุญสร้างกุศลเพื่อเสริมโชคลาภดวงการเงินการงานให้รุ่งเรืองด้วยการทำบุญบริจาคปัจจัยร่วมกับมูลนิธิไม่ว่าจะเป็นศิริราชโรงพยาบาลสงฆ์รวมถึงให้กับมูลนิธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นการซื้อโลงศพบริจาคให้กับศพไม่เป็นญาติหรือเป็นการทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือรวมถึงการทำบุญให้กับสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าเด็กพิการคนราศีพฤษภให้เร่งทำบุญประเภทนี้จะมีโอกาสดีๆมีเรื่องราวดีๆที่จะส่งผลให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จครับในกรณีคนราศีพฤษภอยากจะไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมแนะนำถ้าเป็นแถบภาคเหนือแนะนำกราบองค์นมัสการองค์พระพุทธชินราชนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกแล้วจากนั้นก็ล่วงเลยมาที่วัดนางพญาก็ได้หรือถ้าอยู่ในกรุงเทพก็วัดม่วงอ่างทองหรือจะเป็นองค์พระนอนจักรีก็ได้บุญกุศลเหล่านี้ที่เราไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมทั้งขอพรโชคลาภจะดลบันดาลส่งผลให้คนราศีพฤษภเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาแม้นไม่ได้มากก็ได้น้อยนะครับในกรณีถ้าต้องการเลขนำโชคคนราศีพฤษภมีเลขนำโชคเช่นนี้ครับก็คือเลขสองเลขหกเลขเจ็ดเลขหนึ่งแล้วก็เลขเก้ามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าตัวนะครับก็ต้องลองดูนะครับสำหรับคนราศีพฤษภ คราวนี้มาต่อกันกับราศีที่สามก็คือราศีกรกฎนะฮะก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ากรกฎาคมถึงวันที่สิบหกสิงหาคมมาดูซิว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยดวงชะตาวันที่สองพฤษภาคมเป็นอย่างไรการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่การเงินเป็นแบบไหน โอ้ราศีกรกฎผมต้องเรียนตรงๆนะครับว่านี่จัดอยู่ในกลุ่มมหาเฮงอันดับที่สองชาวราศีกรกฎดวงชะตาโชคลาภวาสนานำพามาให้เจอเจอกับความสำเร็จแบบคาดไม่ถึงมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ใครปรารถนาที่จะขายที่ดินทรัพย์สินมรดกคนราศีกรกฎสำเร็จบริบูรณ์สมบูรณ์ในรอบเดือนนี้หรือไม่เกินเดือนพฤษภาคมนี้คุณจะขายที่ได้ดั่งที่คุณต้องการและที่สำคัญที่สุดเนี่ยคุณได้เงินกลมๆตามที่คุณปรารถนาใครปรารถนาอยากซื้อบ้านซื้อรถคนราศีกรกฎสามารถดำเนินการได้เลยยิ่งถ้าใครอยากจะขยับขยายกิจการแล้วขอทำธุรกรรมทางการเงินกับแบงก์กับธนาคารชาวราศีกรกฎมีเรื่องราวดีๆรออยู่ครับในกรณีถ้าอยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่คนราศีกรกฎจะมีเกณฑ์ที่จะได้พิชิตรางวัลที่หนึ่งอีกหนึ่งราศี ส่วนว่าจะได้มากได้น้อยแค่ไหนอยู่ที่บุญธรรมกำแต่งที่คุณทำมาตั้งแต่ภพภูมิก่อนรวมถึงภพนี้ชาตินี้ด้วยและที่สำคัญที่สุดก่อนจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ของคนราศีกรกฎแนะนำเลยนะครับว่าให้ทำบุญด้วยการบริจาคปัจจัยร่วมกับมูลนิธิโรคหัวใจหรือโรงพยาบาลสงฆ์รวมถึงเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ยารักษาโรคต่างๆให้กับทางวัดวาอารามหรือให้กับโรงพยาบาลก็ได้อีกอย่างหนึ่งที่คนราศีกรกฎพึงกระทำอย่าได้ รอช้าก็คือการทำบุญถวายเสื่อศาสตร์อาสนะสงฆ์รวมถึงการทำบุญถวายตาลปัตรหรือการทำบุญสัพพทนถวายพระภิกษุสงฆ์ผู้เดินธุดงค์อยู่จะส่งผลดลบันดาลให้คนราศีกรกฎเนี่ยสมบูรณ์และก็บริบูรณ์ในเรื่องของโชคลาภในรอบปักนี้มากนะครับในกรณีถ้าอยากจะถามผมว่าคนราศีกรกฎเนี่ยหลังทำบุญแล้วอยากจะไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งไหนที่เป็นมงคลเลิศนำมาซึ่งโชคลาภการเงินให้กับคนราศีกรกฎต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าคนราศีกรกฎแนะนำไปกราบขอพรหนึ่งอนุสาวรีย์สมเด็จย่าสอง อนุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าหรือว่าเสด็จพ่อรห้านั่นเองรวมถึงอนุสาวรีย์ขององค์สมเด็จพระนเรศวรบุรพมหากษัตริย์ไทยนะครับในกรณีถ้าทางพุทธศาสนาคนราศีกรกฎแนะนำหลวงพ่อหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะครับ แล้วก็หลวงพ่อรวยปสาธิโกที่อยุธยารวมถึงการที่กราบนมัสการขอพรโชคลาภกับองค์หลวงปู่สดจันทสโรก็ได้นะครับแต่ถ้าใครที่ไปลำบากไปไกลไม่ได้รู้สึกว่าติดขัดโน่นนี่นั่นก็ใกล้ๆกรุงเทพก็เช่นหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรรวมถึงองค์หลวงพ่อวัดไร่ขิงก็ได้หรือจะเป็นองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์ที่จังหวัดนครปฐมก็จะส่งผลดลบันดาลให้คนราศีกรกฎเนี่ยสมหวังบริบูรณ์ดั่งใจที่ปรารถนาแต่ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าบุญกุศลของแต่ละคนเนี่ยมีมาไม่เท่ากันแข่งเรือแข่งพายแข่งรถแข่งราแข่งได้แต่จะแข่งบุญแข่งวาสนาแน่นอนครับแข่งลำบากใครที่ทำบุญมาเยอะสั่งสมบุญบารมีมาตั้งแต่ภพภูมิก่อนจะย้อนมาภพภูมินี้ส่งผลให้ทำให้คุณเบิกทรัพย์สินเบิกเงินเบิกทองทรัพย์สมบัติที่คุณเคยมีในภพภูมิก่อนเอามาใช้ในภพชาตินี้ได้คนราศีกรกฎมีแบบนี้เช่นนี้เป็นจะเกิดขึ้นกับคนราศีกรกฎแต่ไม่ได้หมายถึงทุกคนสำหรับตัวเลขนำโชคของคนราศีกรกฎมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองชุดดังนี้ก็คือห้าสองและห้าสี่ครับ อันนี้คือดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกรกฎมหาเฮงอันดับที่สองเลยก็ว่าได้นะครับ คราวนี้มาต่อกันกับราศีที่สี่ก็คือราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงวันที่สิบหกกันยายนมาดูกันครับว่าในรอบปักนี้คนราศีสิงห์ดวงชะตาเป็นอย่างไรการเงินโชคลาภประสบความสำเร็จไหมท่านที่เกิดในราศีสิงห์มีโอกาสดีเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคครับมีเรื่องราวของเงินที่จะมาแบบไม่คาดฝันแต่ไม่ได้ก้อนใหญ่มากอาจจะถูกสามตัวหน้าสามตัวท้ายสองตัวบนสองตัวล่างลักษณะเป็นแบบนี้แล้วถ้าถามผมว่าคนราศีสิงห์เนี่ยมีดวงที่จะพิชิตรางวัลใหญ่ๆได้บ้างไหมถ้ามองตามดวงชะตาหากแม้นซื้อถูกที่ถูกเวลาถูกช่วง ก็มีโอกาสดีๆแต่ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าจะเป็นรางวัลที่สองหรือรางวัลที่หนึ่ง คนราศีสิงห์กรณีอยากจะเสี่ยงโชคให้ซื้อบริเวณริมน้ำริมทะเลรวมถึงซื้อบริเวณท่าเรือข้ามฟากหรือว่าจะเป็นท่าเรือศิริราชท่าน้ำนนท์อะไรต่างก็ตามคนราศีสิงห์ให้ซื้อตรงนั้นแล้วเน้นกับผู้หญิงผิวขาวหน้าตาดีนะอายุไม่เกินสี่สิบปีนะครับคนคนนี้เนี่ยมีแผงลอตเตอรี่อยู่ฝั่งทางทิศตะวันออกคนราศีสิงห์ให้เสี่ยงโชคกับผู้หญิงแบบนี้แล้วเวลาที่จะซื้อหวยก็คือวันที่ดีสุดก็คือ วันที่ยี่สิบเก้าและวันที่สองมีอยู่สองวันช่วงเวลาที่เหมาะสมของคนราศีสิงห์ก็คือช่วงเวลา แปดโมงยี่สิบเจ็ดนาทีแล้วก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีมีอยู่ด้วยกันสองช่วง ดวงของคนราศีสิงห์เองเนี่ยถึงแม้จะไม่มีโอกาสที่จะถูกรางวัลใหญ่ๆแต่ด้วยดวงชะตาเจ้าชะตาบุญกุศลเก่ามาเยอะ ก็เลยส่งผลดลบันดาลให้คนราศีสิงห์เนี่ยมีโอกาสที่จะถูกหวยพวกสองตัวสามตัวหน้าสามตัวท้ายเป็นชุดใหญ่ๆบางคนอาจจะถูกสิบใบยี่สิบใบหรือหากแม้หนักๆหน่อยก็เป็น ห้าสิบหกสิบ ใบเลยทีเดียวนะครับลักษณะเป็นแบบนี้ แล้วถ้าถามผมว่าคนราศีสิงห์เนี่ยในกรณีถ้าต้องการอยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ควรจะต้องทำอย่างไรบ้างบุญกุศลที่จะส่งผลดลบันดาลให้ประสบความสำเร็จ ชาวราศีสิงห์รอบปักนี้บุญกุศลที่ส่งผลดลบันดาลให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จคือการทำบุญปล่อยนกปล่อยปลานะครับรวมถึงการทำบุญถวายพวกน้ำดื่มไม่ว่าจะเป็นตู้น้ำดื่มหรือว่าอุปกรณ์ภาชนะบรรจุน้ำต่างๆถวายให้กับวัดวารามยิ่งถ้าใครที่มีโอกาสได้เดินทางไปยังสำนักสงฆ์ที่อยู่ห่างไกลหรืออยู่ในถิ่นทุรกันดารแล้วเรามีโอกาสได้ถวายน้ำดื่มรวมถึงภาชนะบรรจุน้ำหรืออุปกรณ์การทำน้ำร้อนน้ำเย็นให้กับวัดวารามอันนี้จะยิ่งส่งผลให้คนราศีสิงห์เนี่ย มีเรื่องราวดีๆบุญกุศลในครั้งนี้เนี่ยแม้จะไม่ถึงรางวัลที่หนึ่งที่สองแต่อาจจะไปถึงในช่วงประมาณวันที่สิบหกพฤษภาคมก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ คนราศีสิงห์หลังจากทำบุญสุนทานตรงนี้แล้วเนี่ยในกรณีอยากจะไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมแนะนำแดนใต้เป็นสถานที่เหมาะสมกับดวงของคนราศีสิงห์มากแต่ถ้าเราอยู่ทางกรุงเทพแล้วไปลำบากก็แนะนำเลยนะครับอะไรก็ตามที่เป็นตัวแทนของภาคใต้ ลองเข้าไปกราบสักการะบูชาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือคนราศีสิงห์มีดวงชะตาเกี่ยวพันอยู่กับองค์ปู่นาคาแม่ย่านาคีเหล่านี้จะเป็นสื่อเป็นสิ่งที่จะนำมาซึ่งโชคลาภให้คนราศีสิงห์เพราะฉะนั้นผมแนะนำไว้ตรงนี้อยากจะไปกราบสักการะบูชาขอพรโชคลาภลองดูว่าแดนใต้ตัวแทนแดนใต้คืออะไรใครนึกไม่ออกก็ลองเสิร์ชดูใน Google กันแล้วกันส่วนเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเอ่ยมาใครที่มีความศรัทธาก็สามารถเข้าไปกราบสักการะขอพรโชคลาภได้เลย แล้วตัวเลขนำโชคของคนราศีสิงห์งวดวันที่สองพฤษภาคมมีดังนี้ครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสี่ตัวก็คือแปด เจ็ดแล้วก็สี่ สองนะครับสำหรับคนราศีสิงห์เป็นดังนี้นะฮะเอาคราวนี้มาต่อกันกับราศีที่ห้าก็คือราศีกันหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดกันยายนถึงวันที่สิบหกตุลาคม มาดูกันซิว่าคนราศีกันเนี่ยดวงชะตาเป็นอย่างไรจะมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังปรารถนาหรือไม่อย่างไรคนราศีกันงวดนี้ดวงชะตายังไม่เปิดครับเรื่องราวโชคลาภยังไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่แถมมีเรื่องราวต้องระมัดระวังคำพูดคำจาอันจะก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่ครองด้วยในช่วงปลายเดือนแบบนี้เพราะฉะนั้นการเสี่ยงโชคยังไม่ใช่เวลาดีนะครับคนราศีกันสามารถที่จะสั่งสมบุญบารมีตรงนี้แล้วเอาไป ลุยในช่วงวันที่สิบหกพฤษภาคมจะดีที่สุดการจะทำบุญสุนทานของคนราศีกันในรอบปักนี้จะส่งผลดลบันดาลในงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมก็คือการทำบุญบริจาคไม่ว่าจะเป็นโลงศพให้กับศพไม่มีญาติทำบุญเกี่ยวกับการทำคนทำแท้งหรือว่าเด็กที่ตายก่อนกำหนดหรือการทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือรวมถึงการทำบุญปล่อยปลาหน้าเขียงตามกำลังอายุจะส่งผลดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีกันเนี่ยมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขหรือว่าเรื่องของการเงินในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมแต่วันที่สองพฤษภาคมดวงของคนราศีกันยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเลขนำโชคก็เลยไม่มีให้นะครับแต่คนราศีกันสามารถสร้างบุญสร้างกุศลหรือว่าจะทำบุญทานศีลภาวนาก็ได้ตามกำลังศรัทธาส่วนตัวเลขลองไปดูกับคนที่เกิดในราศีสิงห์หรือราศีกรกฎนะครับเป็นแบบนี้ มาต่อกันกับราศีที่หกก็คือราศีตุลนะครับมาดูซิว่าคนราศีตุลเนี่ยผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดตุลาถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนการเงินโชคลาภงวดวันที่สองพฤษภาคมเป็นอย่างไร ท่านที่เกิดในราศีตุลเองก็ต้องเรียนว่าดวงคล้ายๆคนราศีกันครับ การเงินโชคลาภดูเหมือนว่าจะยังไม่เปิดเต็มที่อาจจะมีเฉียดๆมาช่วงสองตัวล่างสองตัวบนหรืออาจจะเป็นสามตัวท้ายสามตัวหน้าแต่ก็อาจจะเป็นหนึ่งใบสองใบหรือยี่สิบบาทห้าสิบบาทร้อยบาทลักษณะเป็นแบบนี้ นั่นหมายถึงว่าดวงของคนราศีตุลเองการเสี่ยงโชคซื้อหวยในงวดวันที่สองพฤษภาคมยังไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ แต่หากจะลองทำบุญสุนทานแล้วสั่งสมบุญบารมีไปรวมกันในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมก็ถือเป็นเรื่องที่ดี สำหรับบุญกุศลของคนราศีตุลในกรณีถ้าอยากจะทำสั่งสมบุญบารมีให้เน้นการทำบุญถวายพวกเวชภัณฑ์ยาเกี่ยวกับเรื่องของยาหยอดตายาหยอดหูหรือแว่นตารองเท้ารวมถึงอัฐบริขารขององค์พระภิกษุสงฆ์นะครับจะดีมากโดยเฉพาะเกี่ยวกับพวกผ้าไตรจีวรหรือจะเป็นพวกกาน้ำร้อนกระติกน้ำร้อนหรือว่าสัพพทนบริจาคให้กับองค์พระภิกษุสงฆ์ที่ท่านเดินธุดงค์จะยิ่งส่งผลดลบันดาลให้คนราศี ตุลเนี่ยมีโอกาสดีๆประสบความสำเร็จในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้แต่วันที่สองพฤษภาคมผมไม่แนะนำให้กับคนราศีตุลเสี่ยงนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงว่าคนราศีตุลจะไม่มีโชคไม่มีลาภเลยเพราะว่าแต่ละคนอย่างที่ผมเรียนไปว่า บุญกุศลทำมาไม่เท่ากันบางคนทำมามากบางคนทำมาน้อยบางคนอาจจะเกิดราศีตุลแต่ถูกรางวัลใหญ่ๆก็ได้หรือถูกหวยเยอะๆก็ได้เช่นเดียวกันขณะเดียวกันคนราศีตุลบางคนอาจจะไม่ได้เฉียดไม่ได้ใกล้เลยก็มีนั่นหมายถึงว่าบุญกุศลไม่ได้เท่าเทียมกันแต่เราสามารถสร้างได้หรือว่าทำได้ให้เร่งรีบทำเสียตั้งแต่วันนี้นะครับในกรณีถ้าสมมุติเราทำตรงนี้ไม่ได้ทำไม่ไหวปัจจัยในเรื่องของการทำบุญยังไม่พร้อมก็สามารถไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิอยู่กับบ้านได้เช่นเดียวกันและอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องราวการเงินการงานโชคลาภประสบความสำเร็จได้เช่นเดียวกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลต้องทำด้วยความเลื่อมใสและศรัทธาลักษณะเป็นแบบนี้จะส่งผลให้คนราศีตุลเนี่ยมีเรื่องราวดีๆปรากฏเข้ามาอาจจะเป็นงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมก็เป็นได้ สำหรับงวดนี้เลขนำโชคคนราศีตุลยังไม่ได้ปรากฏนะครับขออนุญาตที่จะยังไม่บอกก็แล้วกันนะฮะ อ่ะมาต่อกันกับราศีที่เจ็ดนะครับก็คือราศีกุมหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบสองมีนาคมมาดูกันซิว่าคนราศีกุมเนี่ยงวดวันที่สองพฤษภาคมมีโอกาสประสบความสำเร็จมากแค่ไหนชาวราศีกุมเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ากำลังมีเรื่องกลุ้มมีเรื่องเครียดเกี่ยวกับทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องของการเงินด้วย หรือหนักๆผมว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักครอบครัวด้วยเช่นเดียวกันสุขภาพร่างกายก็พึงระมัดระวัง คนราศีกุมในรอบปักนี้อาจจะยังนอนหลับไม่สนิทสักเท่าไหร่ด้วยเพราะว่าทั้งหนี้สินต่างๆทั้งบัตรเครดิตทั้งเรื่องของการเงินที่ยังหาทางออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมต้องมองว่าหากเรามีความทุกข์อยู่แบบนี้การที่เราจะเสี่ยงโชคยิ่งจะเป็นการทำให้การเงินเราติดขัดมากขึ้นไปอีกหรือบางครั้งบางทีเนี่ยเราจะเก็บของเราที่ตรงนั้นไว้แล้วสร้างบุญสร้างกุศลอาจจะไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิอยู่กับบ้านก็ได้เช่นเดียวกันนั่นหมายถึงว่าดวงชะตาของคนราศีกุมงวดวันที่สองพฤษภาคมยังไม่เปิดการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ยังไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดแต่จะดีมากหากเราอดทนอดออมแล้วลองตั้งจิตอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะทำในสิ่งที่เราปรารถนาอยากจะทำหรือให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการ ชาวราศีกุมบุญเสริมดวงชะตาวันนี้จนถึงวันที่สองพฤษภาคมเป็นดังนี้ก็คือหนึ่งการทำบุญ พวก ว่าจะเป็นอุปกรณ์ช่วยพยุงคนเจ็บคนป่วยหรือคนป่วยติดเตียงไม่ว่าจะเป็นที่โรงพยาบาลสงฆ์หรือการที่เราบริจาคปัจจัยร่วมสมทบทุนซื้อพวกรถวีลแชร์หรืออะไรวัดวารามต่างๆพยาบาลต่างๆไม่จำเป็นต้องมากครับทำเท่าที่เรามีสมมุติเรามีร้อยหนึ่งก็ทำสักยี่สิบบาทก็ได้นะครับสวรรค์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเห็นอยู่แล้วไม่ต้องทำแล้วให้ตัวเองลำบากเพราะฉะนั้นคนราศีกุมแนะนำให้ทำบุญสุนทานเสียก่อนแล้วค่อยเสี่ยงโชคแต่กรณีคนราศีกุมเองถ้าสมมุติช่วงเวลาเหล่านี้เป็นช่วงเวลาที่เราอยากจะมีโชคมีลาภอยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่สักใบดูซิว่าพอจะมีโชคบ้างไหมอ่ะไหนไหนก็ขอกันมาก็จัดกันไปหน่อย คนราศีกุมเองเนี่ยนะครับการเสี่ยงโชคซื้อหวยงวดวันที่สองพฤษภาคมเนี่ยถามว่ามีโอกาสถูกไหมก็ต้องบอกว่าในกรณีถ้าทำบุญสุนทานไหว้พระสวดมนต์จิตใจเป็นคนใจกว้างเป็นคนมีจิตใจที่งดงามจิตใจจิตใจละเอียดอ่อนอยู่ในศีลในธรรมอยู่ตลอดเวลาจะมีคนนำโชคลาภมาให้เป็นผู้หญิงผิวขาวอายุไม่เกินสามสิบปีจะหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับคนราศีกุมเช่นเดียวกันแต่บางครั้งอาจจะต้อง วาสนาส่งหรือโชคชะตาช่วยด้วยเพราะหากแม้นเราตั้งใจไปซื้อโอกาสที่จะถูกมีน้อยแต่ถ้าเราไปแล้วมีคนหยิบจับยัดให้คนราศีกุมจับไว้ได้เลยครับจะเป็นเลขอะไรเวลาหวยออกแล้วค่อยมาดูกันดวงของคนราศีกุมจะมีโชคแบบนี้เขาเรียกว่าโชคลาภแบบฟลุกๆนะครับในกรณีถ้าอยากจะเสี่ยงโชคผมมองว่าตัวเลขมงคลของคนราศีกุมเนี่ยต้องไปดูของคนราศีกรกฎหรือราศีสิงห์จะดีที่สุดครับเลยยังไม่มีตัวเลขนำโชคให้กับคนราศีกุมนะครับ มาต่อกันกับราศีสุดท้ายก็คือราศีมีนหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่สิบสามมีนาถึงวันที่สิบสองเมษายนมาดูซิว่ากับราศีสุดท้ายเนี่ยดวงชะตาเป็นอย่างไรมีโชคมีลาภประสบความสำเร็จในวันที่สองพฤษภาคมนี้หรือไม่ คนราศีมีนพอมีโอกาสดีๆอยู่บ้างเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงรางวัลที่หนึ่งที่สองอาจจะเป็นรางวัลที่สี่รางวัลที่ห้าลักษณะเป็นแบบนี้หรืออาจจะเป็นสองตัวบนหรือจะเป็นสามตัวหน้าสามตัวท้ายลักษณะเป็นแบบนี้ครับแต่ถามว่าคนราศีมีนเองเนี่ยไต่ดวงชะตาแล้วมีเรื่องราวของความโชคดีปรากฏให้เห็นไหมก็ต้องเรียนว่ามีเรื่องราวของความโชคดีปรากฏให้เห็นอยู่พอสมควรแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันจะต้องเกิดมาจากเรื่องของบุญกุศลที่สั่งสมไว้ก่อน คนราศีมีนงวดนี้ในกรณีอยากจะเสี่ยงโชคแนะนำให้ไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กับวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำหรือวัดที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารนิดนึงนะครับเวลาไปทำบุญไปไหว้พระก็ลองเสี่ยงโชคดูในกรณีถ้ามีลอตเตอรี่มาคนราศีมีนเวลาจะซื้อหวยแนะนำให้ซื้อกับผู้ชายผิวเนื้อดำแดงรูปร่างสันทัดไม่ได้สูงไม่ได้เตี้ยแต่ค่อนข้างที่จะต้องบอกว่าเป็นคนแกลนๆหน่อยนะครับอายุไม่เกินสี่สิบปีมาจากทางทิศเหนือคนราศีมีนให้ซื้อกับผู้ชายลักษณะแบบนี้จะส่งผลให้บังเกิดเรื่องราวของโชคลาภทางการเงินอยู่พอสมควรแต่ต้องบอกว่าไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ ในกรณีถ้าอยากจะทำบุญเสริมดวงชะตาคนราศีกุมแนะนำทำบุญด้วยการให้ทานอาหารน้องหมาน้องแมวรวมถึงการทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือจะส่งผลให้เรื่องราวของโชคลาภทางการเงินแวะเวียนมาหาในช่วงวันที่สองพฤษภาคมนี้อยู่พอสมควร แล้วถ้ากรณีคนราศีมีนเนี่ยอยากจะไปกราบสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นแบบไหนอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้เข้ากราบนมัสการองค์พระพุทธรูปปางมารวิชัยจะส่งผลดลบันดาลให้คนราศีมีนเนี่ยสำเร็จรุ่งเรืองในสิ่งที่มุ่งหวังปรารถนาแล้วถ้ามองถึงเลขนำโชคของคนราศีมีนงวดนี้มีอะไรบ้างก็ต้องบอกว่ามีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยสองตัวก็คือเลขสามกับเลขหกเท่านั้นนะครับคนราศีมีนลองไปกราบนมัสการพระพุทธรูปปางมารวิชัยดูนะครับแล้วจะส่งผลให้เรื่องราวของโชคลาภพอมีเข้ามาหาอยู่บ้างเป็นแบบนี้อันนี้เป็นดวงชะตาของราศีทั้งแปดราศีที่เหลืออยู่ประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากับผมหมอกฤษณ์ Surely นะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่าวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขนำโชคเลขมงคลแต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าตรงนี้ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมผมเองก็ไม่ทราบหรอกว่าหวยเนี่ยจะมีเลขอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับดูซิว่าสามคู่ของงวดวันที่สองพฤษภาคมเนี่ยมีเลขอะไรบ้างแต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่าหากแม้นไม่ถูกมาอย่ามาโทษผมเพราะผมก็ไม่ทราบว่าหวยจะออกอะไรแต่เอามาตามดวงดาวตามเลขศาสตร์ดูว่ามีเลขอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวมาว่ากันว่าเลขงวดวันที่สองพฤษภาคมเนี่ยมีเลขอะไรบ้างนะครับ มีหกศูนย์ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เจ็ดหนึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามคู่นะครับใครที่ชอบเลขไหนอย่างไรก็ลองดูหรือไม่ชอบก็ลองสลับตำแหน่งกันได้นะครับอันนี้ไม่ถือเป็นลิขสิทธิ์นะครับเพราะผมเองก็ไม่สามารถที่จะจับลิขสิทธิ์เลขตรงนี้ได้เช่นเดียวกัน นะครับอันนี้เป็นดวงชะตาของท่านที่เกิดทั้งหมดแปดราศีประจำวันที่สองพฤษภาคมกับผมหมอกฤษณ์ Surely นะครับที่สำคัญที่สุดการทำนายนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆรวมๆไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นกรณีพิเศษจงใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนจากกันไปในคลิปนี้ฝากไว้นิดหนึ่งครับช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook สนใจอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมแบบตัวต่อตัวทางเรื่องการงานการเงินความรักอุปสรรคปัญหาโชคลาภก็แวะเวียนสอบถามเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ